มาลองโน้ตนะ โด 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 เล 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 มี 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 โด เล มี มี เล โด อ่ะไลลาค่ะเราจะกดนิ้ว2พร้อมกับติ๊กตอกนะ1 2พร้อมกด 2 2 2 2 2 2 2 2เอาใหม่อีกทีนึงครั้งนี้กดให้มีเสียงทุกโน้ตเลยใช่ไหมเราต้องยกนิ้วกดทุกโน้ตนะคะ1 2พร้อมกด2 2 2 2 2 2 2ทำไมรอบที่2ช้าลงล่ะใช่ไหมมันต้องเท่ากับรอบแรกนะเอาใหม่นะ1 2พร้อมกด2 2 2 2 2 2 2โอเคเก่งมากค่ะ ได้แล้วค่ะเราจะเล่นนิ้ว3มือขวาเนี่ยนะเอาให้ตรงติ๊กตอกด้วยนะ1 2พร้อมกด3 3 3 3 3 3 3 3โอเค อะไรอะไรได้ยังเล่นได้ยังได้แล้วนะคะ2พร้อมกด2 2 2เปลี่ยน3 3 3เปลี่ยน2 2 2เปลี่ยน3 3 3 3เปลี่ยน2 2 2เปลี่ยน3 3 3เปลี่ยน2 2 2เปลี่ยน3 3 3 3เก่งมากเห็นไหม